รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงแม้ไกลแค่ไหนก็จะไป ก็เหมือนหัวใจข้างในมันใฝ่หา เพราะต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่เคย Say hi ออกไปทักโลกกว้างไกล Say hi ไปทุกที่ที่อยากไป Say hi ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตคงไปแต่ใจออกไป Say
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Say Hi ในค่ำคืนวันนี้นะคะ พร้อมที่จะไปหาของอร่อยอร่อยทานกับติ๊กแล้วหรือยังคะวันนี้ค่ะ ทั้งอร่อยและบรรยากาศน่ารักมากๆบอกได้เลยนะคะอ่ะเราไปชมภาพตัวอย่างก่อนเลยดีกว่าค่ะ มาร้านอาโยอิซูชิเทนโกคุแห่งนี้ต้องสั่งอะไรบ้างพี่ไปดูก่อน
จะเป็นราเมงเส้นสดครับที่นี่
อ่ะตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่
ขายดีมากเฉยเลยในอาหารญี่ปุ่นร้านญี่ปุ่น
ขายดี
และจากนี้ไปนะครับเราจะมาร่วมกันนับถอยหลังเปิดงาน Japan Expo Thailand 2022 ครั้งที่ 7 ไปพร้อมๆกันครับ
หลังจากที่เราชมภาพตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มที่แรกกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะโอ้ยหิวกันหรือยังดึกดื่นขนาดนี้นะคะ วันนี้นะคะ ติ๊กพาชิมอีกแล้ว ร้านแรกของเราจะเป็นอะไรนะคะ อยู่แถวเกษตรนวมินทร์นั่นเองค่ะ ตามติ๊กมาเลยค่ะ ร้านนี้ค่ะ นี่เลยร้านนี้เลยค่ะ ชื่อว่าอาโยอินะคะซูชิเทนโคกุนั่นเองค่ะ ก็อยู่ในอาคารเดียวกับสมาจิมหลายๆ คนมาออกกำลังกายแล้วก็จะมาทานอาหารญี่ปุ่นร้านนี้กันต่อหลาย ๆ คนนะคะ ยังไม่คุ้นเคยวันนี้จะพามาชิมนั่นเองค่ะ อยู่แถวเกษตรนวมินทร์ตอนนี้เราเข้าไปในร้านกันดีกว่าค่ะ แล้วตอนนี้นะคะติ๊กก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านอาโยอินะคะซูชิเชนโคคุเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะพร้อมกับสั่งเมนูอาหารเตรียมรอต้อนรับเลยล่ะค่ะแต่ว่าติ๊กยังไม่รู้ว่าเมนูต่างๆมีอะไรบ้างนะคะติ๊กจะให้เจ้าของร้านแห่งนี้นะคะแนะนำค่ะนี่ค่ะนั่งอยู่ข้างๆติ๊กนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเต๋อนะคะ คุณเต๋อนะคะก็มีทั้งในส่วนของร้านอาหาร
ครับ
ก็มีในส่วนของยิมด้วย
ใช่เราเน้นในส่วนของยิมครับสมัยก่อน
อ๋อ สมัยก่อนแต่ตอนนี้คุณเต๋อหันมาทาง
ก็มา ร้านอาหารละ
ร้านอาหารเต็มตัวยังไงที่มาที่ไปค่ะคือเป็นอาหาร
ครับ
healthy เหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ก็จริงๆเรามีเมนู healthy ด้วยครับในนี้ใช่เรามีสเต็ก
อ๋อเหรอ
clean มีออมเล็ต clean อะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เราก็พยายามทำให้ลูกค้าที่ เข้าไปเล่นแล้วออกมาทานได้เหมือนกัน
ซึ่งร้านนี้อยู่แถว
ประเสริฐมนูกิจครับ
เกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมินทร์ตม111ครับ
ตม111นับตมก็ได้ด้วยนะคะอ่ะมาพูดถึงอาหารกันบ้างดีกว่าค่ะมาร้านอาโยอิซูชิเทนโคกุแห่งนี้ต้องสั่งอะไรบ้าง
ครับ หลักๆเลยเริ่มจากราเมงกับข้าวด้งที่เราตั้งใจทำแต่แรกจะเป็นราเมงเส้นสดครับที่นี่
อือฮึ ไปดูก่อน
ก็จะเป็นสูตรเส้นของเราเอง
ทำเส้นสดเองนี่
ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวให้อธิบายเสร็จแล้วค่อยชิมทีเดียวค่ะ นี่เห็นที่ทำให้ดูเพราะว่ากำลังมาร้อนๆอันนี้คือเป็นไฮไลท์ของร้านนี้เลยต่อมาคือข้าวด้งอันนี้เป็นด้งอะไรคะ
ข้าวหน้าเนื้อครับอันนี้จะขายดีสุดเพราะว่าราคาไม่แพงเริ่มต้น85บาท
เฮ้ยชามใหญ่ขนาดนี้
แต่ อันนี้เพิ่มเนื้อครับ
อันนี้เพิ่มเนื้อ
ก็จะเป็นไซส์ L ก็จะมี100กว่าบาท200กว่าบาท
ราคาถูกมาก
ครับผม
ผู้ชมคะนี่ก็เป็นเนื้อเหมือนกันเต็ม
อันนี้จะเป็นวากิวญี่ปุ่นครับเป็นนำเข้า
อันนี้เป็นวากิวญี่ปุ่น
ครับ
จากจุดกำเนิดราเมงกับข้าวด้ง
ครับ
ก็ค่อยๆพัฒนามาฝั่งนี้มาเรื่อยๆก็คือเป็นแนวของซูชิและก็เทนโกคุนั่นเองค่ะอ่ะเรามาดูเซตซาซิมิกันบ้างดีกว่าค่ะเซตซาซิมิเขาก็มีแบบหลากหลายรูปแบบอะเนาะนี่อยากให้ดูชิ้นปลา
ครับ
ดูชิ้นปลาแต่ละชิ้นที่เขาแล่มาที่ร้านนี้ก่อน นี่ โอ้โหโอ้แม่เจ้าดูชิ้นซะก่อน นี่เซตซาซิมิก็มีหลายเซตนะคะนี่อ่ะอันนี้คืออะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นคิงแซลมอนปกติคิงแซลมอนตามร้านจะไม่ค่อยมีขายครับทั่วไป เพราะว่ามันจะแพงกว่าแซลมอนปกติประมาณเท่าหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่เงี้ย
น่าจะประมาณ400กว่าบาทครับ
ซึ่งจะต่างจากแซลมอนธรรมดาเดี๋ยวจะหนีบให้ดูอันนี้คือแซลมอนปกติเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้จะเป็นคิงแซลมอนเนื้อมันจะฉ่ำกว่าค่ะ โอ้ยอันนี้หนีบให้ดูก่อนเดี๋ยวชิมทีเดียว และอันนั้นเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นชิมาจิครับเพิ่งเอามาใหม่เหมือนกันได้รอบสองรอบ
เพิ่งเอามาใหม่ อ่ะต่อมามาดูในส่วนของเมนูข้าวปั้นหรือซูชิกันบ้างค่ะและอันนี้ซูชิมันมีเมนูนี้
อันนี้โรแซลมอนปลาไหลครับ
โรแซลมอนปลาไหล
ไส้ก็จะมีแซลมอนผสมไปด้วย
ส่วนตัวนี้คือ
อันนี้เป็น special ซูชิครับ
special ซูชิ
ตัวนี้มีเอ็นกาวะ
เอ็นกาวะ
ท้องแซลมอนแล้วก็ปลาไหล burn
เรียกได้ว่าคำนี้นะคะรวมปลาอุดมด้วยโอเมก้า 3 อ่ะมาคำต่อมานี่คือ
อ่าฟัวกราครับ
ฟัวกราป่ะครับ และข้างบนทานกับอะไรครับ
มีมะม่วงกับกีวีครับ
กับส่วนเมนูนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นฟูโตมากิครับ
ฟุตโตของคุณไส้อะไรบ้างครับ
เป็นแซลมอน ฮามาจิกุ้งเทมปุระ
ของคุณนี่โอ้โห
ส่วนตัวเราไม่กินมากิเพราะว่าข้าวมันเยอะเนื้อมันน้อย
เนื้อมันน้อย
โอเค
เราก็เลยเปลี่ยนให้เนื้อมันเยอะข้าวมันน้อยแทน
โอเค
ครับ
อันนี้ชอบชอบชอบอ่ะส่วนคำนั้นคืออะไรครับมองไกล
อันนี้ทำเมื่อวานนี้ครับ
ๆอ้าวคือ
เพิ่งออกมา
ไอเดียใหม่เลย
เพราะว่าชิเมจิมันเพิ่งมี
อ๋อปลาเพิ่งมา
ชิมาจิก็เลยลองดูว่ามันจะเข้ากับฟัวกราไหมฟัวกราบางคนไม่ค่อยทานเพราะว่ามันเลี่ยนก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาให้ตัดเลี่ยนครับ
ค่ะ อ่ะตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง
อ่า
เมนูที่
ค่ะ
เจ้าของร้านชอบ
ขายดีมากเฉยเลยในอาหารญี่ปุ่นร้านญี่ปุ่น
ขายดี <laughs> ขายดีมากเฉยเลย
ก็ เป็นต้มแซ่บครับ
อืม
แต่ว่าเราทำพิเศษขึ้นก็คือต้มแซ่บอันเนี้ยมันเป็นน้ำซุปทงคัตสึด้วยความชอบกินเนื้อเราก็เลยลองหลายๆแบบขึ้นมาว่าเอออันไหนอร่อยแล้วก็เลยได้มาเป็นทำนี้แล้วก็ ขายไปขายมาขายดีกว่าราเมงอีกครับ
<laughs> ซะงั้นถ้าใครชอบเมนูแบบว่าต้มแซ่บนะคะก็มีทั้งในส่วนของหมูแล้วก็เนื้อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่คุณผู้ชมตอนนี้โอ้โห ได้เห็นเมนูต่างๆแล้วรู้สึกว่าอยากจะถอดหน้ากากชิมแล้วล่ะค่ะเอาไว้ช่วงหน้ากันดีกว่าค่ะเตรียมอาหารแล้วชิมไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรามาชิมพร้อมกันค่ะ
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป
กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยดีกว่าค่ะโอ้โหจะได้ไม่เสียเวลานะคะเบรกนี้เป็นเบรกที่ชอบมากเสียงจะใสปริ้งทุกครั้งเลยค่ะตื่นเต้นกับการที่จะเปิดหน้ากากได้ชิมของอร่อยอร่อยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะว่าเมนูของร้านอาโยอิซูชิเทนโกกุแห่งนี้นะคะ จะอร่อยเด็ดอะไรกันบ้างค่ะ มีเมนูไหนอร่อยบ้างถูกใจ อุ้ยเปิดแล้วนะคุณเต๋อเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะมาชิมกันดีกว่า
ครับ
ขอชิมที่ราเมงก่อนแล้วกันนะคะคุณเต๋อเขาบอกว่าราเมงเป็นราเมงเส้นสดด้วย ดูไข่ออนเซนสิคุณ มันดูเยิ้มน่าทานมากคลุกเลยแล้วกัน
ครับข้างบนจะมีน้ำมันกระเทียมดำราด
นี่ค่ะ ตัวนี้แหละที่ทำให้น้ำซุปหอมอร่อย หุย ดูชาชูของร้านนี้ นี่ ชาชู โอ้โห มันหอมมาก มันหอมมาก นี่ มันอร่อยมาก มันอร่อยมาก น้ำซุปหอมอร่อยเลย ขอชิมที่เส้นสดนิดนึงนะคะ ถ้าไม่กินข้าวต่อหน้าแบบว่าหนุ่มๆเนี่ยฉันจะซูดเส้นแล้วแหละ เฮ้ย ขอชิมชาชูแล้วค่ะ มาดูที่ข้าวด้งกันบ้าง อันนี้เป็นวากิวนะคะ มีเนื้อชิ้นแบบเป้งๆ หั่นเป็นลูกเต๋า มีโฟกราให้ด้วยนะ
วากิวที่นี่จะพิเศษนิดนึงครับจะนำเข้าเป็นฟาร์มเดียวกับที่ส่งร้านอาหารที่ได้มิชลินสตาร์
ลองเลย อันเนี้ยพูด ถ้าใครชอบเนื้อต้องลอง ข้าวด้งทุกอย่างราคาเริ่มต้นที่ 85 บาทอะแล้วดูไข่ออนเซนมา ดูเนื้อ คือต้องลองเลยคุณผู้ชมมาดูชิ้นปลากันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาดูที่ซาซิมิและซูชิกันบ้างค่ะ เดี๋ยวให้หยิบวาซาบินิดนึง ดูความหนาก่อน ความหนา ความใหญ่ อุ้ยไหนๆก็หนีบมาแล้วเนาะ ขอชิมเลยแล้วกัน คือร้านคุณเต๋อเนี่ยเขาก็จะเอาของเข้ามาแบบว่าสดๆ แล้วก็เปลี่ยนตลอดโอ้โห สดมากจนแบบดึงไม่ออกอ่ะ สดมาก กุ้งสดหวานมากใครที่ชอบน้ำมะเอบิร้านนี้อร่อยปักหมุดเลยเดี๋ยวขอจากอันนี้ซาซิมิไปจานนี้ก่อน
อันนี้เป็นคิงแซลมอนครับ
นอกจากเป็นคิงแซลมอนแล้วการผสมผสานระหว่างไอตัววาซาบิดองและตัว
ฮามาจิ
ฮามาจิอีก
ที่ร้านก็ฮามาจิค่อนข้างขึ้นชื่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยของร้านนี้นะคะก็เลยแบบว่ามีคุณภาพเขาเลือกมาแล้วเราต้องลองชิมแล้วล่ะค่ะแบบนี้ขายสักขนาดนี้ มันไม่คาวเลย
ครับ
มันอร่อยอะตัววาซาบิดองที่เข้าไปในเนื้อมันแบบว่าทำให้รสชาติดับคาว
มัน ครับ
และกลมกล่อมเลย อร่อยอะ ตัวนี้ก็เพิ่งมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้มันจะแบบเนื้อมันจะกรอบ
เด้งกรอบ
เด้งกรอบ
ครับอันนี้กรอบแต่ว่ามีความมันอยู่
อยาก ใช่ อันนี้ซูชิเราชิมไปแล้วเดี๋ยวเราชิมอย่างอื่นอีกอยากให้ดูแบบความหนา ใครชอบซูชิซาซิมิต้องมาลองแล้วแหละเดี๋ยวขอไปที่ฟุโตนิดนึง ที่อื่นจะเน้นข้าวอยากให้เห็นว่าเน้นที่ข้างในเป็นเนื้อปลาล้วนๆ โอ้ย ฟุโตคำใหญ่มากแต่รสชาติอร่อยนะ คือข้าวน้อยมากจริงๆแล้วก็เน้นที่เนื้อปลาแล้วก็จะมีความกรุบกรอบนะคะอร่อยเลยค่ะอ่ะมาคำนี้เลยดีกว่าค่ะโฟกรานะคะทานกับกีวีแล้วก็อีกคำนึงเป็นมะม่วง มันดูเข้ากันนะมันดูแบบ มันนัวๆหอมๆหวานๆแบบมันก็จะมีหลายๆรสชาติใช่ขอชิมนี้นิดนึงได้ไหมอะตัดให้
มัน ตัดเลี่ยนครับ ใช่ครับอันนี้เป็นกระดูกหมูครับต้มเล้งต้มแซ่บเล้ง
ต้มแซ่บเล้งนะคะที่บอกว่าช่วงนี้ขายดีมาก ใครชอบแซ่บๆโอ้โห พริกมาเป็นตุนชอบแนวต้มแซ่บนะคะคือแบบตัดเลี่ยนแล้วก็เมนูนี้กำลังขายดีมาก เขาทำแซ่บกว่าแบบ ร้านอาหารไทยอีกอะ ต้องลองแล้วคุณผู้ชมอร่อยมากลองเลยลองเลยลองเลยอันนี้เป็นเอ็นกาวะนะคะข้างบน top ด้วยปลาไหลไข่ปลาแซลมอนนะคะแล้วก็มีแซลมอนทานเลยละกัน มันจะมัน
ครับ
หนุบหนุบกรุบกรุบ
ครับ
ของตัวเองเกาอะตัวปลาไหลมันจะทำให้ความแบบมันมีความหอมนุ่มมันก็เลยทำให้ปลาทั้งสามส่วนนี้มันดูแบบกลมกล่อมอะเข้ากันแล้วมันจะหอม
ครับ
ร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
10 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครับ
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ติ๊กปักหมุดเลยนะคะร้านนี้ชื่ออะไรครับ
อาโยอิซูชิเทนโกกุครับ
อืมมีกี่สาขาครับ
เรามีที่เป็นราเมงกับข้าวด้งเนี่ย3สาขา
อ
จะมีที่เมืองทองตลาดบุญเจริญ
ืม อืมอืมอืม
ครับแต่ว่าส่วนของที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเป็นครัวเย็นอะไรพวกนี้ก็จะมีสาขานี้
ค่ะ ค่ะ ที่นี่ที่เดียว
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเต๋อนะคะที่แนะนำเมนูต่างๆที่แสนอร่อยนะคะแต่ถ้าใครอยากจะมาลองลิ้มรสนะคะหลายๆเมนูดูนะคะว่ามีเมนูไหนอร่อยบ้าง ก็ลองมาชิมดูค่ะแต่ที่สำคัญที่ต้องบอกค่ะว่าของที่เขาแบบมาบริการในร้านนี้นะคะเป็นของที่มีคุณภาพเลือกสรรมาแล้วอย่างดีแต่ว่าราคานะคะจับต้องได้แน่นอนค่ะติ๊กแนะนำเลยค่ะร้านนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเต๋อนะคะขอบคุณครับ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ตอนนี้ขอพักสักครู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวติ๊กเก็บตกนะคะก่อนค่ะ แล้วช่วงหน้านะคะติ๊กจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยค่ะ เบรกนี้นะคะ ติ๊กจะพาผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวงาน Japan Expo Thailand 2022 ค่ะ ซึ่งจัดที่ Central World นั่นเองค่ะ ภายในงานนะคะเขาก็มีกิจกรรมต่างๆนะคะ รวมทั้งกิจกรรมบนเวทีอ่ะติ๊กไม่พูดมากกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปเที่ยวงานนะคะ Japan Expo Thailand 2022 กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นต้องขออนุญาตกราบสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและเราสองคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีเปิดงานมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยและเอเชียนะครับ Japan Expo Thailand 2022 ครั้งที่ 7 นะครับจัดโดยบริษัท GU Creative จำกัดนะครับซึ่งจะจัดขึ้นนะครับในวันศุกร์ที่ 21 นะครับไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคมนี้นะครับพร้อมกับการก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ภายใต้ธีม Be Strong Be United นะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับ Japan Expo Thailand 2022 จัดเต็มถึง 15 โซนด้วยกันนะครับกับการปรับโฉมใหม่เข้าสู่กิจกรรมในรูปแบบต่างๆนะครับเข้าสู่โลกดิจิทัลอย่างแท้จริงนะครับจึงถือได้ว่าทุกโซนภายในงานของเราคือไฮไลท์นะครับที่จะทำให้ทุกท่านตื่นตาตื่นใจตลอดทั้ง 3 วันเต็มครับโดยเรามี ambassador ของเรานะครับเป็นแมสคอตนะครับชื่อว่ามูจังแล้วก็เกนคุงนะครับมาจากคำว่ามูเกนที่หมายถึงความเป็นนิรันดร์เช่นกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเรามีการแสดงพิเศษนะครับกับการตีกลองไทโกะนะครับซึ่งกลองไทโกะนะฮะเป็นกลองที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานครับและกล่าวกันว่ามีมานานกว่า 16,000 ปีเลยทีเดียวนะครับกลองไทโกะนะครับได้ถูกใช้ในการประกอบการแสดงศิลปะนะครับหรือพิธีกรรมต่างๆนะครับเช่นการแสดงคาบุกินะฮะพิธีกรรมที่จัดขึ้นตามวัดหรือศาลเจ้าเป็นต้นนั่นเองครับและถ้าหากพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกลองไทโกะครับ เสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการแสดงกลองไทโกะนะครับ
โอเคค่ะก่อนอื่นนะคะก็สวัสดีนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะองค์กรหน่วยงานทุกๆฝ่ายนะคะผู้สนับสนุนงานนี้แน่นอนเราจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ใจดีนะคะที่สนับสนุนงานของเธอมาโดยตลอดนะคะรวมถึงพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางราชการหรือว่าทางด้านเอกชนนะคะอยากให้พวกเราใช้ความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นให้นิจนิรันดร์ตลอดไปขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
และจากนี้ไปนะครับเราจะมาร่วมกันนับถอยหลังเปิดงานนะครับมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยและเอเชีย Japan Expo Thailand 2022 ครั้งที่ 7 ไปพร้อมๆกันครับ
3, 2, 1 はい、よいしょよいしょよいしょ。
เอาละครับและขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับเหล่าสปอนเซอร์และผู้สนับสนุนงานในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับ
オープンでございます。
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ จะมีกิจกรรมดีๆบนเวทีจากนักร้องต่างๆนะคะ มาโชว์กันมากมายเลยละค่ะ
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป
กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังพาผู้ชมนะคะ อยู่ที่งาน Japan Expo Thailand 2022 นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่างๆ ในงานนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ
แสงสว่างที่ปลายสุดขอบฟ้าไกลนั่นคือความหวังของวันใหม่ต่อไปเดินไปตามที่ฝันมุ่งมั่นต่อไปไม่ยอมหวั่นไหวแค่เรานั้น ไม่ท้อใจ
สวัสดีค่ะ พวกเราอลิสค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็มาที่ Japan Expo ครั้งแรกนะคะ พวกเราก็ถือว่าเป็นวงน้องใหม่เนาะยังไงก็ขอฝากพวกเราไว้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พวกเราก็มีปล่อย MV เพลงที่ 5 ของพวกเรานะคะ เพลงประตูค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามในช่องทาง YouTube ของ Alice ด้วยนะคะ สะกด ALIZT นะคะ ฝากเราด้วยนะคะ ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ บูธ V Festa ของงาน Japan Expo 2022 นะคะ บูธของเรานะคะเป็นบูธที่เกี่ยวกับ VTuber นะคะ หรือ Virtual VTuber ของประเทศไทยนะคะ ในงานนี้นะคะเราได้รับสปอนเซอร์โดยเกม Genshin Impact และ Honkai Impact 3 ค่ะ โดยที่งานของเรานะคะก็จะมีการวางจอ LED นะคะ ซึ่งจะมีการนำ VTuber นะคะมา live stream สดนะคะ คุยกับคนดูแฟนๆนะคะ แบบ real time เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะที่บูธของเรานะคะ ก็ยังมีคาเฟ่น้ำนะคะ โดยเครื่องดื่มของเราเนี่ยจะผลิตมาจาก character ของน้องๆ VTuber ถึง 10 คนด้วยกัน แล้วก็จะมีที่รองแก้วของน้องๆแถมอยู่ด้วย รวมถึงที่รองแก้วของเกม Genshin Impact ด้วยนะคะ ทางบูธของเรานะคะ ก็จะมี standee ของน้องๆ VTuber standee ของตัวละครจากเกม Genshin Impact และเกม Honkai Impact นะคะ มาตั้งโชว์อยู่ด้วยนะคะ คุณลูกค้าทุกคนก็จะสามารถมาถ่ายรูปคู่กับ standee ของน้องๆทุกคนได้เลยนะคะ ถ้าว่างๆคุณลูกค้าก็จะสามารถแวะมาสุ่มกาชาได้นะคะ เราจะมีโซนกาชา ซึ่งเมื่อซื้อคูปองกาชาแล้วนะคะ จะสามารถไปเลือกไพ่กดกาชา พอออกมาปุ๊บ เราก็จะได้ของที่ต้องการ มีทั้งผ้าแขวน หมอน แก้วน้ำโปสการ์ด แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ บางอันยังเป็น item rare ซึ่งมีลายเซ็นของน้องๆเซ็นสดมาให้ด้วยค่ะ อย่างในโซนของตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนกาชาของเรานะคะ จะมีน้องๆ maid ของเรานะคะ มาในธีมชุด maid เข้ากับคาเฟ่ของเรานะคะ มาเป็นผู้ช่วยในการเปิดกาชาค่ะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ เลือกตัวกาชาที่ชอบแล้วนะคะ ก็จะสามารถเปิดได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ปิ้ง อย่างนี้เปิดมาค่ะ คุณลูกค้าก็จะได้รับโปสการ์ดนั่นเอง เราก็ได้รับโปสการ์ดไปเลยถึง 5 ใบด้วยกันนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนของคาเฟ่เครื่องดื่มนะคะ โดยที่เราจะมี character ถึง 10 character ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีที่รองแก้วที่เป็นลาย character ของน้องๆแถมด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้องๆ maid แล้วก็น้องๆพนักงานของเราที่จะคอยชงน้ำแสนอร่อยให้เราทานนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนจอ LED ของบูธเรานะคะ เป็นจอขนาดใหญ่ที่จะมีน้องๆ VTuber นะคะ ออกมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆทุกคนในหมดเลยค่ะ โดยเราจะมี VTuber ชาวไทยนะคะ แล้วก็มี VTuber จากต่างประเทศด้วยนะคะ อย่างเช่นประเทศอินโดนีเซียค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็หมดช่วงเวลาสนุกๆของเรากันอีกแล้วค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันนะคะ รับรองค่ะติ๊กก็มีเรื่องราวดีๆ อาหารอร่อยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงแม้ไกลแค่ไหนก็จะไปก็เหมือนหัวใจข้างในมันใฝ่หาก็ต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่เคย Say hi ออกไปทักโลกกว้างไกล Say hi ไปทุกที่ที่อยากไป Say hi ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปแต่ใจออกไป Say hi